อย่างที่บอกไปนะคะยำใหญ่ ไอ ที News วันนี้เราจะรวบรวมเรื่องราวน่าปวดหัวอย่างเช่นคำขอจากลูกค้าผู้น่ารักอะไรแบบนี้ของ Specialist แต่ละคน
<laughs> ใช่ใช่
นะคะว่ามียังไงบ้างบางทีเนี่ยคนเราเป็นคนธรรมดาไม่ได้อยู่ในแวดวง
อ่า
ไอ ที ไม่ได้แบบอยู่เป็นโปรแกรมเมอร์รู้สึกว่าคนที่อยู่ในสายเนี้ยจะทำอะไรก็ได้ขออะไรมาก็เอ้ยคงทำได้แหละ
ใช่
อ่ะ
ง่ายๆคล้ายๆแบบเออ
เอาง่ายๆ เอาง่ายๆตัวพี่เองเนี่ยเจอบ่อยมาก
ค่ะ
นั่นคือ
อืม
คนชอบมาถามปัญหาเรื่องคอมพิวเตอร์ไง
ค่ะ
อ่า
ส่วนใหญ่คนที่จะให้เราซ่อมคอมให้นะ
อืม
มาด้วยประโยคนี้ทุกครั้งคอมพิวเตอร์ไม่รู้เป็นอะไรไม่ได้ทำอะไรมันเลยอยู่ดีมันก็เป็น
อ่ะ
มันถึงเป็นมันถึงเป็นจุดกำเนิดของช่วงคอมหนูไม่รู้เป็นไงครับ
อ่ะ อ่ะ
<laughs> คือ
ไม่รู้
เออ
คือพอคือพอได้ยินว่าไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วมันอยู่ดีๆก็เป็นมันจะหงุดหงิดจี๊ดขึ้นมาทันทีคือสาบานนะว่าแกไม่ได้ทำอะไรเลยแม้แต่น้อย
จริงๆ
อ่ะเรามาเริ่มจากวงการแรกก่อนเลยนะครับนั่น
เออ
ฮะ
คือ
เออ
วงการถ่ายภาพครับ
เ
นะ
อ่า
ออ
เป็นไงฮะวงการนี้
คำถามเนี่ยหลังที่ใบทีแบบสมมติอ่ะสมมติอย่างเคสเฟื่องมีถ่ายรูปรับปริญญาเมื่อที่ผ่านมา
ฮะ ครับ โอ้
อ่า
เนี่ยอยากได้ตากล้องแบบภาพภาพเหมือนตากล้องคนเนี้ยแบบถ่ายให้หน่อยดิ
นี่เนี่ย
อ๋อเมื่อ
อะไรเงี้ย
เอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะถ้าเขาอยากได้ภาพแบบเหมือนตากล้องคนนั้นถ่าย
ค่ะ
ทำไมเขาไม่ไปจ้างคนนั้นถ่ายเลยล่ะ
เออ
คือเหมือนกับว่าไปไป
ตากล้องหลายคนก็สงสัย
ไปดู portfolio มาของตากล้องคนนี้ชอบจัง
เออ
ค่ะ
เลยอยากได้แบบเนี้ยพี่
เออ
อืม
เอาแบบเนี้ย
เออ
เออ
แล้วทำไมไม่
เออ
contact ที่เออตากล้องคนนั้นโดยตรงล่ะคะ
คือตากล้องคนที่คุณจ้างมามันสามารถเข้าไปสิงคนคนนั้นแล้วเอาสไตล์การถ่ายภาพมาได้ด้วยเหรอ
เออ
มันสามารถก๊อปปี้เป็น template มาได้ด้วยครับ
เออ
จริงๆแล้วเนี่ยครึ่งหนึ่งผมก็ถือว่าเป็นศักดิ์ศรีของตากล้องนะที่อยากจะถ่ายด้วยสไตล์แล้วก็
นะคะ อืม
อ่า
ความเป็นมืออาชีพของตัวเอง
แน่นอนแต่ละคนนี่สไตล์ใครสไตล์มันไม่มีใครแบบไม่มีใครเลียนแบบใครอยู่แล้ว
ใช่ อืม ถูกต้องแล้วแต่ความอาร์ตการแต่งรูปมุมมองภาพต่างๆนะ
อ่า
น
คะ
และที่สำคัญที่สุดครับ
ะ
ค่ะ
งบประมาณครับ
<laughs> ว่ามีอุปกรณ์ขนาดไหน
แนะนำแนะนำให้เปลี่ยนคำพูดนะฮะคือบางที
ค่ะ
เออ
เนี่ยคนที่แสดงความต้องการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าจะเป็นคนคนไหนก็ตามแต่นะฮะ
อืม ค่ะ
บางทีใช้ภาษาไม่ถูกต้อง
อ่
อ่า
หลักการเดียวกันเหตุการณ์เดียวกันนะฮะ
า
อ่า
คุณแค่บอกว่าอยากได้ภาพสไตล์นี้พี่ถ่ายให้หน่อยได้ไหมโอ้
เออ
เออ
มันเปลี่ยนคำพูดปุ๊บเหตุการณ์มันเปลี่ยนทันที
ตา
อ่
อ่ะ
กล้องคนนี้รู้สึกดีขึ้นมาเออก็ถ่ายได้นี่
า
ใช
นาอะไรอย่างงี้อาจจะถามเขาไปเฉพาะเจาะจงนิดนึงว่าอยากได้แบบนี้คือแบบอยากได้เป็นแบบโทนสีแบบนี้เหรอคะหรือว่าความฟุ้งประมาณนี้แสงมุมประมาณนี้เหรอแบบถามให้มันสเปคพิกัดเข้าไปชัดขึ้นแล้วก็อาจจะชาร์จเข้าไปบอกว่าเออ
่ นี่ ใช่ เนี่ย
หรือง่ายสุดครับ
ถ่ายให้ได้แต่ก็แพงนะจ๊ะอะไรอย่างงี้
กำหนดธีมในใจเอาไว้เลยครับ
อ่
เอ
ตาก
า
อ
ล้องเขาจะได้ทำกันบ้านล่วงหน้าได้
อ่าก็บอกมาเลยว่านี่อันนี้พี่ผมเอารูปมาให้ดูนะอันนี้เป็น reference แบบที่ผมชอบนี่
เออ
อืม
เปลี่ยนเป็นภาษาแบบนี้นะตากล้องพร้อมที่จะทำงานให้คุณทันทีเลย
น่า
เออ
อ่ะ
นั่นไง
แบบนั้นไป
อีกหนึ่งคำถามสำหรับตากล้องที่โดนแล้วปวดตับครับ
ครับผม ทำไมฮะ
<laughs> ช่วย Photoshop นายคนนี้เข้าไปในภาพหน่อยได้ไหมคะเออเหมือนที่เขาทำกันในในเน็ตอะแบบเนี้ย
คือ
เออ
พอดีแบบ
คือยังไงคนที่จะมาถ่ายเนี่ยไม่มีคนนี้ใช่ไหม
เออประมาณว่าสมมติว่าเพื่อนญาติแต่งงานแบบเนี้ยแต่คนนี้ติดภารกิจสอบอยู่แต่ว่า
เออ
ฮะ
แต่งอีกจังหวัดหนึ่ง
มาไม่ได้
อ่า
อะไรเงี้ยแต่อยากให้แบบคนเนี้ยไปมี moment ร่วมในอันนั้นอะไรอย่างงี้
โอ้โหอันนี้ผมไม่เห็นด้วยเลยนะฮะเพราะ
ค่ะ
เออ
ว่ามันถือเป็นการบิดเบือนอดีตนะฮะ
อืม
คือคนคนนี้จริงๆไม่ได้อยู่หน้าที่นั้นนะเวลานั้นเพราะฉะนั้นคุณอย่าไปเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์นะฮะเขาไม่ได้มาก็ไม่ต้อง
บางที
ฮะ
edit เขาเข้าไปครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมตากล้องฮะไม่ใช่
ค่ะ
graphic designer ครับ
นั่นน่ะสิใครจะ Photoshop คนเข้าไปได้แล้วยืนอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้แบบบรรยากาศคนละแสงกันเลยอ่ะ
เออใช่
และตากล้องส่วนใหญ่นะฮะเป็นเทพ Lightroom ครับ
อืม
แต่ Photoshop นี่อย่างง่อยเลยฮะ
เออ <laughs> จริงๆอันนี้เรื่องจริง
เขาเป็นประเภทว่าเขาอาจจะคิดว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันก้าวไกลอยากจะให้แบบรู้สึกมันง่ายไงจริงๆแล้วมันไม่ง่ายนะคะเพราะวิธีการทำเนี่ยมันก็ต้องแบบว่าตัด
อ่า ใช่
cutting ตัวคนที่มันแบบเนียนกริบแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วกว่าจะแบบทำสีแสงให้มันเนียนเข้าไปอีกมันยากมาก
ใช่ อันนี้อันนี้อันนี้ใช่ใช่ตาช่างภาพญี่ปุ่นที่ฮือฮากันตอนที่เขาชุมนุมกันแถวแจ้งวัฒนะหรือเปล่าฮะ
เอ่อไม่
เหรอคะ
ใช่หรือเปล่าคนนี้หรือเปล่า
แน่ใจไม่ใช่นะ
ไม่ใช่นะคะ
หน้าหน้าคล้ายๆหน้า
โอเค
หน้าตาดี
คล้ายๆ
<laughs> นะคะ
<laughs> ฮะ
บอกบอกแล้วว่ามันยากนะคะอย่าอย่าไปขอแบบนั้นนะคะ
อ่า ใช่นะครับอ่ะต่อ
อ่า
มาที่อีกคำถามหนึ่งจะถ่ายภาพอะค่ะแต่กล้องราคาเท่าไหร่อะคะ
มา โอ้โห
โอ้ย
คำถามนี้แรงมากนะสำหรับอาชีพตากล้องด้วยกันนะ
โอ้
นี่มัน
ใช่
คือคือผมจะใช้กล้องราคาเท่าไหร่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องสำคัญนะ
อืม
เออ
มันอยู่ที่ว่าฝีมือผมมีเท่าไหร่มากกว่า
ใช่แปล
คุณมา
เออ
ว่าคน
ถามว่ากล้องราคาเท่าไหร่นี่คือแบบว่าคุณเอาเงินจ้างนี่คือหรือคุณเช่ากล้องเนี่ย
เอ
เอ
อ๋อแปล
อ
อ
ว่าแบบว่าช่างกล้องงบน้อยนี่ไม่มีทางได้เจริญเติบโตในวงการถ่ายภาพเลยเหรอคะ
เอ
คำถามนี้นี่
แบบนี้
อ
เหยียบเท้าเอานิ้วจิ้มตาเลียหน้าเลียหน้าสองทีนี่
<laughs> เลียหน้าด้วยเหรอ
ยังปราณีกว่าเลยครับ
เออเช่นใช่นะคะ
แปลกแปลกใจนะเหยียบ
อืม
เออ
เท้านี่ก็เจ็บเอานิ้วจิ้ม
เออ
ค่ะ
ตาก็เจ็บแต่เลียหน้านี่มันเจ็บตรงไหนครับ
ฮะ
ให้หยาบคาย
ไม่อาจจะรู้สึกแบบเอ้ยเราจะสิวขึ้นหรือเปล่า
อ๋อ อ่าใช่ใช่
เออ
เราถ้าบอกว่าถ้าเป็นสเปคกล้องเนี่ยถ้า compact เข้าใจเล็กๆมันก็เทียบ ดีเอส
ฮะ
แอล อาร์ ไม่ได้อยู่แล้ว
อ่าจริง
อ่ะ
แต่ว่าถ้าเป็น
จริง
ดี เอส แอล อาร์ เหมือนกันเนี่ยอย่าอย่าไปแบบดูที่ราคากล้องเลยดูที่ฝีมือดูที่งานที่เคยออกมาแล้วดี
ใช่
ใช่
กว่านะคะ
ถูกต้องฮะจะกล้องตัวละสองแสนห้าแต่ถ่ายออกมาเท่ากับกล้องตัวละหกพันห้ามันก็มีมาเยอะแล้ว
อืม
ใช่
พวกอุปกรณ์ดีเด่นเนี่ยมีเต็มท้องตลาดครับจะบอกให้
เออใช่แล้วดูที่ผลงาน
พูดโอ๊ยกระทบตัวเองครับ
<laughs> ทุกวันนี้จักรยานดีเด่นอยู่
ทุกทุกวันนี้พยายามมองจักรยานดีเด่นอยู่แต่ว่าฝีมือไอ้ฝีขายังไปไม่ถึง
ฝีขา
โอ้ยเขาใช้คำว่าฝีขานะ
อืมไม่ธรรมดาไม่
เออ
นี่ฮ่าฮ่า
ธรรมดา
อ่ะอีกอาชีพหนึ่งนะครับผมที่เรียกว่า
นะคะ
ฮ่า
ต้องโดนคำรบกวนจากเพื่อนๆนะฮะ
ใครครับ
นั่นคือใครก็ตามที่ทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ครับ
โอ
อืม้
นี่
อย่างแรกครับเออแค่บางทีนะสามารถแบบว่าเออลง
ฮ่า
Windows เป็นนะฮะ
ฮ่า
ค่ะ
เออสมัคร G มง Gmail ได้
อืม
น่า
มีคนวิ่งเข้ามาถามเลยนายนาย
ฮะ
แฮก Facebook ให้เราหน่อยได้ไหม
ว้ายพูดเหมือนแบบว่าเป็นแฮกเกอร์ Anonymous เงี้ยแหละ
เออ
เออ
เหมือนมันแฮกง่ายนะคะของแบบนี้
เออ เฮ้ยไม่ได้เสกได้นะเว้ย
น่า
เออ
อยากจะบอกนะฮะว่าระบบใหญ่ๆของโลกนะฮะ Gmail Facebook อะไรพวกนี้เนี่ย
ฮะ
อืม
แฮกเกอร์ส่วนใหญ่ไม่ได้ไปแฮกที่ system ของ Gmail หรืออะไรพวกนี้เหล่านั้นนะฮะ
ถูกต้อง
ต้องเป็นพวกระบบเทพที่แบบว่า
อืม
ทำการทำการศึกษา system พวกนี้มาอย่างลึกจริงๆ
ใช่
ส่วนใหญ่ที่พวกแฮกเกอร์ทั่วไปสามารถแฮก account บาง account ได้เนี่ยหมายถึงเขาก็จะฝัง
ค่ะ
bot ฝังอะไรพวกนี้ไปกับเครื่องที่เป็นเครื่องเหยื่อ
อ่าไปดักจับข้อมูล
อืม
key บ้างหรือไปหลอกให้มา phishing อ่ะให้
อืม
เออ
มากรอกข้อมูลเองบ้างคือจะใช้แบบความสามารถในการเจาะเข้าไปหา password เองเนี่ยเป็นไปได้ยากมาก
นี่
อ๋อ
และอีกอย่างหนึ่งครับผม อีกหนึ่งคำถามนะที่โดนแล้วก็เจ็บตับไม่แพ้กันนะอย่างที่พี่หลามเคยบอกไปนะ
ฮะ ฮะ ครับ
คอมหนูไม่รู้เป็นอะไรนั่นเอง
ซ่อมให้หน่อย ไม่รู้เป็นไรเหมือน
เออ
นะเบื่อมากเลยนะ
กัน
user ส่วนใหญ่เนี่ยบางทีเนี่ยจำไม่ได้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำไปเนี่ยถูกต้องกับเครื่องหรือกับจังหวะนั้นกับ moment นั้นกับอะไรนั้นหรือเปล่า
อ่า
อื
อ่าแล้วก็คิดว่าบางทีมันเป็นเรื่องธรรมดา
ม
ฮะ
อ่าเอาอย่างง่ายสุดเลยก็คิดว่าเปิดปิดคอมพิวเตอร์ได้เหมือนกับการเปิดปิดทีวี
ฮะ ใช่
อืม
คือบางทีปิดขี้เกียจอะชักก็ก็ก็ดึงปลั๊กออกเลยอะไรเงี้ย
กดปิดเลย ชักปลั๊กเลยฮะ
โอ้โห
โอ้ขอ
โหดกว่ากดปุ่ม shutdown ปิดอีกนะคะ
ขอให้โชคดีขอให้โชคดีวันใดวันหนึ่งสายไฟขาดคามือ
อะไรประมาณนี้อย่างเช่น การทำอะไรที่ไม่คือการที่คุณใช้งานคอมพิวเตอร์เนี่ยคุณก็ต้องเอ่อเรียกได้ว่าศึกษาวิธีการใช้งานมันละเอียดนิดนึง
ฮะ
ค่ะ
อ่ามันอาจมันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเหมือนกันแต่ว่ามันมีวิธีการใช้งานที่มันซับซ้อนกว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าปกตินะครับ
คนส่วนใหญ่ชอบ
อืม
อ่า
ตั้งโจทย์ที่ว่าเคยทำแบบนี้มาแล้วหนึ่งครั้ง
อืม
ทำไมทำมาครั้งแบบเดียวกันเนี่ยอีกครั้งหนึ่งแล้วทำไมเครื่องแฮง
เออ
อืม
แสดงว่าคุณไม่เข้าใจว่าเครื่องคอมพิวเตอร์แฮงเพราะได้เพราะสาเหตุอะไรบ้าง
อ่า
มันไม่ได้ว่าคุณทำครั้งแรกได้แล้วคุณต้องทำครั้งแบบเดียวกันเนี่ยทำได้ไปตลอดชีวิตนะ
อืม
เออ
อ้อ
อ่าสาเหตุมันไม่เหมือนกันวันเวลาไม่เหมือนกัน
เออ
ใช่
อ่า
คอมพิวเตอร์ก็มีสุขภาพของมันเหมือนกันนะคะ อย่าไปทำซ้ำกับมันบ่อย
เน
น่า
่เน่เริ่มเป็นละเริ่มเป็น
เออ
เริ่มไปละ
ละอ่า
ค่ะ
อีกหนึ่งประโยคที่โดนบ่อยๆก็คือเขียนโปรแกรมไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้โน่นไอ้นั่นให้หน่อยสิ
อืม
โอ้โห
แต่ไปพูดกับคนที่แบบว่าไม่ได้เป็นโปรแกรมเมอร์โดยตรง
ฮะ
อา
คนทำงานสายงานไอทีมีอยู่หลายสายนะครับเช่นอาจจะเป็นสาย
ครับ
programming อันนี้เขียนโปรแกรมถูกต้องมาแล้ว
ฮะ
ค่ะ
สาย network admin แบบผมครับผู้ซึ่งมีความรู้ด้านโปรแกรมต่ำเตี้ยเรี่ยดินนะฮะ
นี่
คือมองโค้ดออกรู้ว่าทำงานยังไงแต่จะให้เขียนได้กับศูนย์ทำไม่ได้นะจ๊ะ
อย่างสายผมก็เหมือนกันสายผมเป็นสาย
อืม
end user ก็คือชอบลองใช้ชอบรีวิวเฉยๆ
เออ อ่า
ไม่ได้มีความสามารถในการสร้างแอปหรืออะไรใดๆทั้งสิ้น
อืม
ดังนั้นช่วยทำความเข้าใจกันนิดหนึ่งนะ
อืม
ฮะ
ครับ
นะฮะ
นะแล้วก็สุดท้ายครับผมอันนี้เนี่ยจะวกวนอยู่ในบรรดาบริษัททั้งหลายแหล่
อ่า
ค่ะ
อ่าที่เป็นเจ้านายที่บอกมาอย่างลูกน้องนะฮะ
อืม
บางทีเนี่ยเจ้านายเนี่ยหรือที่เรียกเป็นเขาเรียกว่าเป็น project manager ก็จะ
ครับ
อืม
ไปรับงานอะไรสั่วๆมาจากลูกค้านะฮะแล้วก็
ฮะ
ค่ะ
มาโบยให้ทีมงานทำโดยที่ไม่ได้ดูเรื่องของไทม์ไลน์ไม่ได้ดูเรื่องของสเกลไม่ได้ดูเรื่อง
ครับ
อา
ของ man-hour ไม่ได้ดูเรื่องของค่าแรงไม่ได้ดูเรื่องของอะไรทั้งสิ้นเข้าใจไหม
อืม
you know
<laughs> เริ่มแล้วขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้ว
อันนี้ออก ออกแนวเก็บกด อันนี้ออกแนวเก็บกด <chuckles> ค่ะ
สมุงเด่นขึ้นอีกแล้ว
อืม
ดังนั้นนะฮะเวลาที่จะสั่งงานอะไรก็ตามหรือว่าลูกน้องจะรับอะไรงานอะไรก็ตามจากเจ้านายรบกวนรับทางอีเมลเพื่อเป็นหลักฐานในการยืนยันว่าเจ้านายมันสั่งสัวๆมาผมก็ทำสัวๆกลับไปนะครับ
ฮะ นี่
นั่น
<laughs> เออหนามหนามยอกต้องเอาหนามบ่ง
อะไรอย่างนี้นะฮะ อ่ะจริงๆแล้วอ่าอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำกันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติในการวงการทำงานแล้วเพราะว่าเวลาที่
อ่า ฮะ
เราคุยกันในอีเมลครับเขาจะเรียกว่าเขาจะเรียก
ค่ะ
loop loop หมายถึงว่าจะลากเอาลูกค้า
อ่า
project manager เจ้านายข้างนั้น
อืม
เจ้านายข้างนี้
อ่า
อืม
internal ข้างใน
อ่า
โอ้โฮ
ฝ่ายบันบิลลง billing เก็บเงินมาให้หมด
คือทำยังไงก็ได้ให้มันวนเป็น
ค่ะ
loop ครับอย่าให้มันมาลงที่เราอะครับคือให้มันวนกลับไปหาคนที่ก่อเหตุนะครับ
ไม่ใช่ คืองี้พอเวลาเมลคุยกัน มันจะมีหลักฐานไปหาหลายคนครับแล้วมันจะบอกให้
อ่า
อ๋อ
รู้ๆว่าฉันได้ protect ตัวเองแล้วนะ แกอย่ามายุ่งกับฉันอะไรอย่างงี้
อ่า แต่สุดท้ายนะเราก็ซวยอยู่ดีเพราะ
เออ
อ่า
อะไรเจ้านายมันจะทิ้งท้ายด้วยไม้ตายสุดท้ายทุกครั้ง
เออ
ฉันจะเอาอ่ะ
เออ เป็นลูกน้องก็ต้องก้มหน้ารับกรรมต่อไปนะคะ <chuckles> นายสั่งเราก็ต้องทำ <chuckles>
ใช่ไหม
อ่ะผมแค่ให้กำลังใจได้ว่างานยากๆจะช่วยพัฒนาชีวิตเราให้แกร่งกล้ายิ่งขึ้น
สู้ต่อไป
งาน
แต่ไม่จำเป็นต้องทำงานกับเจ้านายแย่ๆเสมอไปนะครับ
ใช่แล้วนะฮะอาชีพต่อมาครับคืออาชีพ
<chuckles>
graphic designer โอ้โห
โอ้ย
ใครไปอ่านเพจลูกค้าผู้น่ารักจะรู้เลยว่าสุดยอดมากๆ
เออ
save ภาพจากอินเทอร์เน็ต JPEG ไซส์หนึ่งร้อยยี่สิบ พิกเซลคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ พิกเซลเอาไปปริ้นเป็นบิลบอร์ดขนาดเจ็ดเมตรให้หน่อยได้ไหม
ว้าย
อยากจะบอกเลยนะฮะว่าคนที่มีคำสั่งอย่างนั้นเนี่ย
ฮะ
your dad มากๆครับ
<laughs> Your dad <chuckles>
กับอีกอันหนึ่งที่เป็นคำสั่งอมตะนิรันดร์การของวงการ
ค่ะ
graphic design ทุกอันเลยนะ
เออ
ค่ะ
พี่ขอแก้จุดหนึ่งนิดเดียวเองนะนิดเดียวจริงๆไอ้ไอ้จุดที่คุณแก้มันคือ
อ่ะ
origin ครับมันคือจุดเริ่มต้นของทั้งปวงอะฮะ
เออ
สมมติว่าเป็น layer ของ Photoshop นะครับมันคือล่างสุดเลยครับแล้วก็ทั้งหมดนี้คือต้องพังทลายทิ้งทั้งหมดเพื่อที่จะสร้างใหม่ทั้งหมดแก้ให้คุณจุดเดียว
You
เออ
<laughs> you know
know
<chuckles>
นะฮะ
อืม
บางคนบอกว่าเนี่ยออกแบบโลโก้เนี่ยอันนิดเดียวเองนะฮะทำไมถึงคิดแพงจังทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วเออพี่ฮะงานออกแบบเนี่ยต้องใช้เวลานอนก่ายหน้าผากประมาณเจ็ดวันเจ็ดคืนนะครับ
เออ
ครับผม
กว่าจะออกมาเป็นไอ้ตุ้มจิ๋วโลโก้ของพี่ได้เนี่ยมันเต็มไปด้วยความสามารถและแรงบันดาลใจอยู่ในนั้นนะ
อืม
แต่ทีนี้ครับผมอยากจะบอกเลยนะครับว่าปัจจุบัน
เออ
ฮะ
อืม
มืออาชีพหลายคน
ค่ะ
ฮะ
โดนผลกระทบจากการที่เป็นจากมนุษย์สายฟรีแลนซ์แบบชั่ววูบ
อ่า
หมายถึงแบบว่าคิดซะว่าถึงเหมือนตัวเองแบบอยากจะลองหาลำไพ่พิเศษดูนะฮะ
อืม
อ่
ค่ะ
แล้วก็แบบมารับงานราคาถูกๆนะฮะ
า ใช่
อา
สิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่มีความเป็นมืออาชีพพอ
อ่า
อา
แล้วก็ ทำงานเสร็จแล้วก็หนีงานไป
อืม
เสร็จแล้วทิ้งราคาชั่วๆไว้ให้มืออาชีพเหล่านั้นรับกรรมนะฮะ ทำไมน้องคิดพี่ตั้ง
นี่ไง
เจ็ดหมื่น เจ้านั้นมันคิดพี่อยู่
อ่า
สองพัน เอง
นี่ไงและไอ้พวกที่
ว้าย
สองพัน มันเพ่นแนบไปไหนแล้วก็ไม่รู้
เออ
โอ้โหอันนี้อันตรายมากๆในวงการนะฮะ
เออ
อันนี้ก็คือ
อย่า อย่าไปยุ่งกับคนพวกนี้
คือ หลายครั้งนะฮะที่ทุกท่านไปใช้บริการงานราคาถูก
ค่ะ
แบบฉาบฉวย
อ่า
อืม
ก็อาจจะมีความเสี่ยงได้ คืออย่างนี้
นี่
ใช่
งานราคาถูกที่คุณภาพก็มีแต่
อ่า
อืม
เพียงแต่ว่าของดีมีคุณภาพมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย และรวมไปถึงเนี่ย
อืม
เขาเองก็ไม่สามารถจะทำราคาถูกได้นานหรอกครับ
ใช่
อ่า
เออ
อีกอันหนึ่งของบนส่วนตัว
ค่ะ
ทำร้านพี่หลามอยู่
อา
นี่
หลายคนชอบใช้ภาษาผิดเดี๋ยวนี้นะฮะ
นั่น
อืม
คุณผู้ชมฟังไว้เลยนะครับทุกท่านเลยนะฮะอันนี้ฝากบอกทุกท่านเลย
คือ สมุงเด่นน่ะเหรอครับ
ไม่ได้ไม่ได้ระบุเจาะจงใครทั้งสิ้น
<laughs> เล่นตัวเอง
คน
มีเล่นตัวเองด้วย
แม่ แสดงว่าเราเล่นน้อยไปเขาถึงต้องการ
เออ ต้อง
ทุกวันนี้นะฮะคนใช้ภาษาไทยผิดอยู่สองคำครับ
รื้อฟื้นเสียหน่อย
นั่นคือ
ค่ะ
นั่นคือแพงกับถูกครับ
อ่าถูก
คุณ
อืม
ต้อง
ใช้คำสองคำนี้ผิดวิธีผิดประเภทมากๆสมมติคุณจะไปซื้อสินค้าชิ้นหนึ่ง
อ่า
ค่ะ
อ่า
สินค้า ชิ้นนั้นอาจจะราคา ห้าพัน บาท
อ่ะ
อืม
คุณบอกว่าโอ้โหแพงคำว่าแพงเนี่ยไม่ถูกนะคุณต้องวิเคราะห์ก่อนว่าสินค้าชิ้นนั้นน่ะมูลค่าหรือความสามารถวัตถุดิบกับสิ่งที่มันต้องควรจะเป็นเนี่ยมันควรจะเป็นราคานั้นหรือเปล่า
อ่า ใช่
ถ้ามีใครสามารถทำหาสินค้าชิ้นนั้นได้ในราคาสองร้อยห้าสิบคุณภาพเท่ากันวัสดุเหมือนกันตัวนี้
อืม
ห้าพัน ถือว่าแพง
ใช่
แต่ถ้า
เออ
อ่า
มันสมควรจะ ห้าพัน แล้วคุณต้องใช้คำว่าราคาสูงครับพี่
อ๋อ
ไม่ใช่ราคาแพง
คำว่าราคาสูงคือคุณซื้อได้หรือซื้อไม่ได้มีเงินพอหรือเงินมีเงินไม่พอแต่อย่าไปใช้คำว่าแพงเพราะแพงคือ
อืม
เกินราคามากๆ
น่า
ใช้คำนี้ไม่ถูก
อ๋อ นี่
นะฮะส่วนคำว่าถูกก็เหมือนกัน
ค่ะ
ของเนี้ยอุ้ยถูกถูกจังเลยไม่ใช่ถูกนี่คือมันต้องคุ้มค่ามากๆคือ
สรุปถูกหรือไม่ถูก ค่ะ เออ
คือคุณจ่ายหนึ่งร้อยแต่คุณได้ของสามร้อยอ่ะอันนี้คือถูก
อ๋อ
เออ
อ่า
มากๆแต่ถ้ามันของหนึ่งร้อยราคาหนึ่งร้อยอยู่แล้ว
อืม
ไม่ใช่ราคาถูกครับมันคือราคาต่ำดีจังเลย
เออราคาหา
เออ
ใช้ให้ถูกนะฮะ
ซื้อได้
อ่ะเราขอเชิญครูทอมคำไทยเข้ามาในรายการเลยนะ
อืม <laughs>
แม่
มามาจำแนก
ไหนไหน
อัดอั้นอัดอั้น
ภาษา
ไหนๆก็โหลดมาสักขนาดนี้แล้ว
หัวอกพ่อค้าอัดอั้นเหลือเกิน
เออ
แม่
เออ นะคะ
นะฮะ
ก็ฝากไว้ถึงแบบ specialist แต่ละสายแล้วกันนะคะถ้าไม่อยากทำงานแก้ไปซ้ำซ้อนก็อาจแนะนำให้แบบร่างสัญญาหรืออะไรขึ้นมาก่อนว่า
ครับ
อย่างอย่างพี่หลามก็แบบว่า
อ่า
รับแก้แค่ครั้งเดียวนะ อะไรอย่างงี้งาน
อ่าอย่างของผม
อ่า
อย่างงี้
นี่งานผมเสนอราคาไปนะไม่น่าทุกวันนี้ถึงไม่ค่อยมีลูกค้า
อืม ค่ะ
นั่น
ผมเขียนเลยว่าแก้งานในครั้งเดียว
<laughs> ใช่เพราะมันยากนะ
<laughs>
บางทีต้องเข้าใจแบบเทคนิคอลด้วยเออ
เรื่องของเรื่องคือไม่ชอบคนเซาซีไงคุณจะแก้อะไรก็ได้อะคุณจะแก้ทั้งหมดเลยก็ได้แต่คุณบอกมาทีเดียว
อืม
เอออย่าอย่า
เออ
จบ
อย่าหลายรอบ
อ่าเจ็บเจ็บแต่จบแบบที่อาจารย์สุเดชบอก
เคลียร์สัญญากันตั้งแต่ตอนจ้างงาน <laughs> อ๋อปองศักดิ์มาเลย <laughs> นะคะ ช่วงหน้าค่ะ ไปอัปเดตข่าวสารวงการมือถือกันกับปีเตอร์กวงค่ะ พักสักครู่เดียวกัน